ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นสูญญากาศใสเนอะใสเป็นยังไงใสก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะน่าจะเห็นกันนะครับว่าเป็นทรงกลมตอนนี้ นะครับหรือ แบบใสปิ๊งเห็นไหมเห็นยังครับ มันใสแต่มันก็ย้อมสีได้อยู่นะครับ ไว้ติดกระจกรถนะครับพวกนี้หรือว่าติดกระจกตามบ้าน นะครับ สีใสนะครับเป็นสูญญากาศนะครับไม่ทิ้งคราบกาว นะครับ ไม่รู้จะมองเห็นกันอยู่หรือเปล่านะครับผม แนวเดียวกันนะครับ ลอกออกมาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ได้ทั้งรูปทรง ได้ทั้งสี่เหลี่ยมนะครับเรามีจำหน่ายนะครับ สูญญากาศแบบใสไม่ทิ้งคราบกาวนะครับ แบบทึบแล้วก็มีแบบใสแล้วก็มีครับแบบใสนี่เราใช้ได้สองหน้าเหมือนกันนะครับ นะฮะจะไปแปะยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ทางลูกค้าต้องการ นะครับทางร้านเรามีจำหน่ายนะครับ จะคัดเป็นรูปทรงไหนขนาดเท่าไหร่ นะครับบอกเราได้นะครับเราขายเป็นตารางเมตร นะครับผม นะครับ สูญญากาศใส นี่นะฮะ
ลงไปอ่ะ
ใสเลยไว้ติดรองแผ่นกับพรบอีกทีก็ได้นะครับถ้ามันหลุด
โอเค
นะครับใสติดแดนติด แนบติดกับกระจกได้เลยนะครับพวกนี้ เหมือนที่เขาติดที่พรบขนส่งนะครับผม สำหรับ ไข่เด้งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวที่สูญญากาศใสของไข่เด้ง นะครับใช้ตัวนี้ติดเสริมเข้าไปด้านหลังได้เหมือนกันนะครับวิธีแก้ปัญหาเหมือนกัน นะครับ ฝากด้วยครับสูญญากาศใส